สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไข่กระทงทรงเครื่องทำง่ายๆ เมนูสุขภาพ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มจากการทำกระทงใส่ไข่แบบง่ายๆนะคะ เจ๊ปานก็จะตัดใบตองมา มีความยาว 6 นิ้ว กว้างประมาณ 4 นิ้ว ตัดหัวท้ายให้เขาเสมอกันนะคะ แล้วก็เอา2ด้านมาประกบกัน แบบนี้เลยค่ะ ด้านนี้ใส่อาหาร ด้านนี้ก็โชว์ด้านนอกนะคะ แล้วก็พับให้เป็นจีบแบบนี้ แล้วก็กลัดเข็มกลัดนะคะ ให้มันอยู่แบบนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะคะ ทำเหมือนกันเลยเท่านี้ก็ได้กระทงสำหรับใส่อาหารแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะตัดทิ้งให้เสมอกัน จะได้สวยงาม เรียงกระทงใส่หม้อนึ่งเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปในกระทงแบบนี้เลยนะคะ เหยาะซอสหรือซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยค่ะ ปรุงรสชาตินะคะ ตามชอบเลย ใส่ผักตามชอบนะคะ เจ๊ปานหั่นแครอท มะเขือเทศซอย หอมใหญ่ แล้วก็กุ้งสับค่ะ สุดท้ายโรยต้นหอมนะคะ เจ๊ปานจะตั้งซึ้งนึ่ง ต้มน้ำให้เขาร้อนก่อนนะคะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ น้ำเดือดแล้ว นำไข่ลงไปนึ่งได้เลยค่ะ ใช้เวลานึ่งไม่เกิน 10 นาทีนะคะ ตอนนี้ไข่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ 10 นาทีผ่านไป ความสุกแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าจะเอาแบบเป็นไข่ลวก ก็ใช้เวลาน้อยลง หรือว่าต้องการให้ไข่แดงสุกกว่านี้ ก็ใช้เวลามากขึ้น 10 นาทีได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไข่กระทงทรงเครื่อง ทำง่ายๆ เมนูสุขภาพ น่าทานมากๆค่ะ เวลาจะทานจะเหยาะซอสเพิ่ม ใส่พริกไทยลงไปหน่อย แล้วก็ ราดซอสมะเขือเทศแบบนี้ ตักเสิร์ฟเลย พร้อมทานแล้ว น่าทานมากๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ กรณีที่ไม่มีกระทง ใช้ถ้วยฟอยล์หรือว่าภาชนะอะไรก็ได้ที่เอามานึ่งได้นะคะ เมนูคุณหนูทำง่าย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เจ๊ปานขอตัวไปทานไข่กระทงก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ